ครับบล็อกบล็อกบล็อกแล้วครับ
เอ้ยยังไม่เป็นหมาพี่
เฮ้ย
อ่าอันสุดท้ายแล้วเนาะของร้าน
อันสุดท้ายแล้ว
เราพูดเลยว่าพี่เหมาบูโบโล
พี่อิ่มเมา
เอ้ยสีเขียวในที่สุด
เรียบร้อย เอ้ยมาแล้วโอ้ยได้สี่สีเลยขอเลี้ยงเต่าขอเลี้ยงเต่าโชว์ขอเลี้ยงเต่าโชว์ก่อน
เย้ขาสีม่วง
นี่ ขาสีม่วงขาสีม่วงนี้
เดี๋ยวไปซื้อสีม่วง
เอ้ยต้องเอาใบไม้ขึ้นปะ
ใบไม้ใบไม้รูปใบไม้รูปใบไม้ผมชอบมากเป็นสัญลักษณ์ที่ชอบที่สุด
เออ
เต่าเอ้ยครบเลย
เอ้ย
ไปหาสีม่วงเก็บเก็บเก็บ
ไปเก็บ อ่า เอ้ยเอามาดูมาดูเอามาดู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 
ตอมเชเซอร์ปั๊ม เฮ้ย ไม่พูดแสดงว่าเกลือ
ไม่เกลือ
ใช่เหรอวะ
ไม่เกลือไม่เกลือราคาไม่รู้แต่ไม่เกลือ
แต่ไม่เกลือ ได้ใช้
ได้ใช้ไหมไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ถ้าเป็น
ถ้านับ rate ถ้านับแค่ rate มันคือไม่เกลือ
เชี่ยถ้าเป็นกราฟผมก็ยิ้มนะกราฟมีตาปั๊มเนี่ย
ถ้านับแค่ rate มันคือไม่เกลือ
โอ้โหเป็น commander ที่ชอบที่สุดเลย กราฟฟับ
ครับครับ
เรียกว่าอะไรนะ commander สร้างชื่อกิดล็อก
เออ
เป็นกบ
ตอนแรกเป็นกิดล็อกก่อน ตอนแรกเป็นอะไรนะไม่ใช่กิดล็อกไอ้มอทรา
มอทรา
มอทราเสร็จปุ๊บตอนนั้นยังไม่อยากเติมของฟ้าเยอะใช่ไหม
ไปเป็นกิดล็อกแทน
เลยไปเป็นกิดล็อกแล้วไปทำอะไรไประเบิดแลน
แล้วทีนี้ ไประเบิด land เขาไปสร้างชื่อเสีย ในงานแข่งเธอติด
แล้วก็
top แปดเฉยเลย
แล้วก็อะไรนะระเบิดแลนไม่สะใจพอเป็นเอ็นอสุสะ ระเบิดแลนต่อ
ระเบิด land ต่อ
แล้วก็ค่อยค่อยกลับมากลับมาเป็นกบ
ค่อยๆกลับมาเป็นกบ อ่ากลับมาเป็นสีสุดท้ายเอ้ยโอเค
เอ้ย โอเค
I love it เอ้ยอันนี้ไง เขามาคู่กันตลอดเลยฮะ
โอเคนะถ้าได้อันนี้ก็ถือว่าเราไม่ต้อง
อะไร land ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ค่อย
enchantment ไม่ค่อย
นี่เท่าไหร่
แต่ land foil ผมรับได้ผม happy ผมโอเค ผมชอบ land บุมบอโร
ตอนนั้นเท่าไหร่ก็ซื้อ
ตอนนั้น
ร้อย
หกสิบบาทต่อใบ
อ่ะหกสิบ เออ เรียนไปละสอง
land ใบละสองเหรียญครับแล้วผมซื้อไทม์ อี ดี เอช เหลือจะเชื่อ ผมมีหลักฐานหน่อยผมมีมาให้ดูเอ้ยผมขี้เกียจว่ะ
ช่างมัน
ช่างมัน
มาดูที่ร้านครับ
ไปดูที่ร้านครับ
มาดูที่ร้านครับ
ผมมีคอลเลกชัน land บูมบอโร กับน้องชายผม Fortal เซเว่น Chaos Boy
เกี่ยวกับบอย
คนนั้นเขาเสพติดนะนะสโนแลน
คน คนนั้นเขา คนนั้นเขาไม่เล่นแล้วดิ
สโนเออ คนนั้นโอ้เขาไม่เล่นแล้วหรอ
คนนั้นเขาไม่เล่นแล้วดิ
Insert หน้าฟอร์ด
เอ้ยล็อกฟอล็อกฟอ
ล็อกเฟส
ล็อกเฟส
ล็อกเฟสล็อกเฟส
อันนี้อันนี้ขายพี่บอสได้
พี่บอสอยากได้เหรอ
พี่บอสขาดอยู่เพราะร้านหมดพอดี
โอ้
ถ้าจะขายก็พี่บอสน่าจะซื้อ
แล้วฝัดมอลก็ไม่เห็นอีกเลยครับ มีเลขนะ ลอกตัวนี้ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ เฮ้ย double rare สองหนึ่งสีขาว
ใคร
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 ใครขอคนนั้นไงคนที่เราไม่รู้จักอะ กรับนี่กรับกรับแต่ไหนกรับ
น้อย
นี่ไงกรับกรับ
ใช่ รับมาได้หรือเปล่าวะนะ
กลับมาได้หรือเปล่า Storm Chaser ที่ฟอร์ดมันขายไป
อย่างเศร้า
ตอนนั้นตอนขาย ตอนขายกี่เหรียญตอนขาย ตอนขายแปดเหรียญตอนนี้ยี่สิบเจ็ดตอนขายแปดตอนนี้ยี่สิบเจ็ด เหลือจะเชื่อ น้องฟอร์ดผู้น่าเศร้า
ใช่
ร้อนเงิน
ร้อนเงิน
นักพนันหนุ่ม
ไม่หรอกก็ตอนนั้นเราไม่มีความสนใจใน standard จนกระทั่ง
ไม่ไม่ไม่ใส่ในการ standard ใช่
หลังๆมาของมันเริ่มแบบ
น่าจูงใจมากครับ standard standard ก็อยากชักชวนคนมาเล่นเพราะว่า
จูงใจ
ของรางวัลในการที่จะไปร่วมกิจกรรมค่อนข้างดี
จริงๆของมันดีมาจนจนกระทั่งมาชุดทาเคียเนี่ยแหละ ว่าตอนนั้นมันได้อะไรนะเออซ่าซาก้า
ซาซาก้า
ได้วอยวินโอเวอร์
ใช่แล้ว
แล้วก็มาอันเนี้ยที่มาดันเป็น
เป็นเกลือ
ดันก็ดิกมาทำไมไม่รู้งงเหมือนกัน
แต่ชุดหน้าครับกลับมาดีอีกครั้ง
ชุดหน้ากลับมา
ด้วย Serial Bash
ใช่
Insert
แล้วเป็นลาย
Final Fantasy ซึ่งคิดว่าร้านน่าจะระเบิด
ไฟนอล
คนน่าจะเต็มวันแข่งเอสโตแชมป์เลย สามสอง
เฮ้ยกิ้ง
กิ้งก่า
นี่คือกิ้งก่ากิ้งกิ้งก่าของฟอร์ด
กิ้งฟอร์ดกิ้งฟอร์ด ฟอร์ดชอบมาก ลุ้นจนไปสุดท้ายฟอยไม่มีอะไรไม่เป็นไร นี่ไงปลาไหลไอ้ปลาไหลชั่วช้าที่มันฟลัด โถชักโครกลงทุกคนเลย ฟาผู้พิเศษฟัดโมฟาผู้พิเศษฟัดโม สตอมเชเซอร์ช่วยด้วย สุดท้าย เงิน
เอเวอร์ฮาร์ดชาเลนเจอร์ก็ได้อะ
เออเอเวอร์ฮาร์ชเลนเจอร์ก็ได้สุดท้ายเราก็ต้องไปซื้ออยู่ดีหรือเปล่าหรือเปล่าเหลืออีกสองซอง
ถ้าเอเวอร์ฮาร์ดชาเลนเจอร์ก็จะมี deck ของ
น้องฟอร์ด
ของฟอร์ดทำไว้
น้องฟอร์ดทำ
ขาดอเบฮาร์ชาเลนเจอร์
หนูแดงแรงฤทธิ์ ปึ๊บใบนี้แหละ ใบนี้แหละ สีเขียวอีกแล้วอาเชีย สีเขียว spell สีเขียว spell
อะไร
เป็นหนึ่งเขียว X อ่า เป็นไอเบิลโทเค็น
อ่า
แน่นอนเพราะพี่รักชุดนี้ create token ตามที่ที่เอตามมาที่จ่ายครับ
อ่า copy
copy copy
copy token
copy token เฮ้ย สวยจัง ผมถึงทำไมผมถึงชอบแลนด์ชุดนี้
เฮ้ย
มาแล้ว
นี่ไง
นี่ไง กูไม่ต้องไปซื้อแล้วใบนี้ก็ยี่สิบกว่าเหรียญเหมือนกัน หมาเล่ลูกจ้าน้องกวางที่หนูอยากได้
บรีซ่า แม่งเอ้ยทั้งกวางทั้งหมีมาหมดเลย พี่จะไปเล่นตัวเด็กไอ้นี่เหรอ จริงๆกวางหมี กวางหมี
กวางหมีเป็นนั่นเหรอ
caretaker ได้ปะวะ
กวางหมี caretaker นั่นนะสิ
ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่โอเค คุ้มคุ้มแล้ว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 
รู้ รู้ละรู้ละรู้ละ ขายขาย ขาย
ใบนี้ใช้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 
เอาเอาใช้ใช้ นึกว่าขายเอาสโนซิเตอร์
ดีดเอ ม้าม้าเปรตม้าเปรตดีดกวางกวางลงใหม่
อ๋อ อ่า อ่า ใช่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 
ฟื้น
ไปไปเล่นไปเล่นไอ้อันนั้นได้ ใช่ใช่ใช่
ม้าเปรตดีดกวางกวางลงมาเลือดฟื้นอะไรฟื้นได้มานาเล่น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เก่ง แล้วเป็นเด็กที่
นะ
แลนต่ำนะ
ใช่
ผมพูดเลยว่า มาเจอกันได้ ผมจะเล่นหลอนๆให้ผมให้ดู
ไม่ไม่ไม่รับประกันว่าเก่ง แต่เดี๋ยวลองโชว์
เดี๋ยวหลอนโชว์ครับอ่อนซ้อม
เพราะว่าช่วงนี้พอกลับมาเล่น Standard แล้ว
สนุกนะ
ก็สนุกนะ แต่ว่าพักหลัง <laughs> Standard เป็น
เอ้ย mythic
เฮ้ย
mythic ยังไม่รู้สี
มันมี power ดิ
ดับ ใช่มันมี power แต่
ไปดูสีไหมไปดูสีไหม
ไปดูสี mythic สีเขียวดำเสือพิฆาต
เสือพิฆาต
หกหกอ่าเสือพิฆาตเห็นไหมน้องชาย
ไม่ใช่ เออ ใช่ใช่อีกล้าเสือพิฆาตแพงนะ
ไม่แพงแล้ว
ไม่แพงแล้ว
แต่ชอบไหมชอบครับ เพราะเคยจัดเด็กนี้เล่นสนุกดี
ใช่
เฮ้ยคุ้มแล้วเนี่ยโอ้ mythic สรรพสัตว์เหลือมาฮา
อ่า
มีปลาแล้วมีเอ้ยเหลือนกนกไฟอีกตัวหนึ่งนะ
นกไฟ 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 นึกไม่ออก ไม่เป็นไร
นกไฟเหลือนกไฟ
มันน่าจะอยู่ในซองนี้ หลอน
ถ้า mythic ก็จะเหลือ กรับ ใช่ครับเป็น mythic
แต่แต่
ทำไมทำไมพี่จำชุดนี้ได้เยอะจังทำไมชุดอื่นพี่จำเฮียอะไรไม่ได้เลย พี่รักชุดนี้ครับ ว่าไงน้องชาย
ว่าไงจ๊ะ
ถ้าอยู่จ้ะ
รู้ด้วย เกือบสุดท้ายพอดีเลย
ซองสุดท้ายพอดีน้องนายผู้ให้ ยืม คนขโมยไข่มาหา
ไข่ผำ
ไข่ผำเรียกไข่ผำ ผัดโมไม่ออกเลย
เปิดเปิดหา Storm Chaser
สีแดงเล
นะ
เออ
ไม่อันนี้คือเอามาโชว์ว่ามีอยู่สองใบ
กูมีอยู่สองใบกูขาดอยู่ แลน
แล้วนั่นคืออะไรร้านเปิดเหรอ
นะเปิดเองพี่เปิดเองไงแหละ
เปิดหาเอา
กูได้ใบเลนาโอ้เลนาผมได้ใบเลนาผมคุณยามามิน
แต่คุ้มนะ
นี่ปะ
คุ้มคุ้ม
นี่ นี่
นี่ให้นาย
นี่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 ให้น้องนายดู น้องนายมาเฮ้ยใบเอ้ยเราลืมเลยสิ่งนั้นสิ่งที่เราเกลือมาตลอดแล้วน้องเต้บอกว่า รอบนี้ไม่แย่
ถ้านับแค่เรท มันได้ mythic ความ
ซีซั่นแดง
ซีซั่นแดง
หนาโง่อย่างนี้
ซึ่งก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้
นะ วันนี้ ใบปั๊ม แดงขาว
นี่นี่นี่ดู ชุดแรที่ออก
นี่แต่
รีวิวเอามารีวิวอีกรอบ
รีวิวอีกรอบว่าชุดนี้ผม happy นะ ไม่เกลืออย่างที่ใครเขาว่า เราจะนี่เลย ปึ๊บนี่ เราเรียงสีให้เลยนี่ผมคุ้มแล้วผมเอานี้ผมโอเคแล้ว
ขึ้นต้องขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
อ่า ขึ้นอีกแล้วครับ
ขึ้นอีกครับขึ้นอีกครับ
ทนนะครับ
ประมาณนี้อ่ะโอเค
นี่ ปึ๊บนี่สีขาวใครไม่รู้ไปเลยไม่เอาเบซ่าจะต้องอยู่ด้านบนเบซ่าจะต้องอยู่ด้านบน นี้ multicolor multicolor สีขาว
นี่
Caretaker นะครับผม Caretaker นะครับ ผมนี่ก็ไม่อยากจะอวดหรอกว่าผม ชุดนี้มัน แล้วพี่ได้สัตว์สัตว์วิเศษ <laughs> สัตว์วิเศษเกือบครบเลย
อะไรวะอันนี้เหรอ
อะไร อันนี้นี่ Innkeeper สีฟ้า
ได้ Innkeeper ได้ Caretaker ได้นกได้ลุมบ้า
นี่ โอเคไหมเออผมบอกแล้วผมไม่ลืดีดีดีนกนี่ดี
ดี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  เปิดไปกี่กล่อง วันนี้นะ
สี่กล่อง คุ้มนะ
เท่าไหร่
อย่าคิดเรื่องราคาถ้าคิดเรื่องราคาเดี๋ยวเครียด
ซีซั่นขาว ซีซั่นขาวก็เป็นใบไอ้นี่ได้นะเล่น sideboard ได้
นั่น sideboard token นะ
มันจิ้มเนี่ยมันจิ้ม ไอ้ สองเม็ดอะ จิ้ม Exile non-land ได้สองใบอะ
เออ
นี่ ถ้าถามว่าอันไหนเหมือนขาวจะดูดีมากกับ อ่ะ
ขาวก็เขียว
ขาวเขียวดูดีมาก
เพราะว่าได้ Innkeeper กับ Caretaker สองใบอะ
ดูดิ
อย่างละสองใบอะ
อย่างละสองใบ
เออรวยอยู่รวยอยู่ได้อยู่
เนี่ยก็เลยบอกเดี๋ยวขายขายเนี่ยแล้วก็ไปซื้อ
ขายไปซื้อเชอร์ตอมเชสเตอร์
ที่เหลือเหมือนเหมือนจะได้ฟรี
อืม
ฮะ
เออไม่ใช่
ฮะ
ถ้าถ้าซื้อแต่แรกได้แค่ Storm Chaser
อ๋อ
อ่า
นี่ดูผมได้อะไรบ้าง ผมได้สิ่งที่ผมอยากได้ด้วยนะ แล้วก็ได้
ไหนวะอันไหนคือสิ่งที่อยากได้
เบซ่า
อ๋อ
กับไฟเบอร์เพสเซตนะ
ไม่ใช่ฟอร์เทนฟอร์
พอเทนพอร์ตก็ดี
เออ
ใช่
เราเทนก็แลนด์เหมือนกันนะ
เนี่ย แล้ว
แลนแลนโดเมน
ใช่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 แลนด์โดเมน
ใช่
อ่ะ ประมาณนี้ นี้
ก็
ดีกว่า เอเธอร์ดิฟ
รวม rate รวมๆแล้วโอเค
ไม่แย่เลย
ไม่แย่
ไม่แย่เลยใช่ไหมครับน้องนาย
แต่ว่า
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ว่าเราสี่ห้านาทีแล้ววะ
ดีครับดี
สี่สิบห้าทีเลยเหรอ
ใช่ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตตัดจบคลิป
แค่นี้ครับ
เออแค่นี้นะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ